ท่านผู้ชมนี่เป็นจุดวัดใจสำคัญของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายก รัฐมนตรีมหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างแท้จริงนะครับถ้าจะวิเคราะห์สัก 3-4 เรื่องที่เป็นจุดแหลมคมสำหรับการเมืองไทยและสำหรับคุณอนุทินด้วยเนี่ย เรื่องแรกปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหลังจากที่คุณกุสุมาราวตีแท็กทีมกับคุณณัฐพร โตประยูรนะครับอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปยื่นเรื่องทั้งที่กกต.ไปทั้งที่อัยการสูงสุดก็หวังผลปลายทางนะถึงขั้นยุบพรรคภูมิใจไทยหรืออาจจะมองว่าเข้าข่ายการกระทำที่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าจุดสำคัญเนี่ยอยู่ที่การเชื่อมโยงไปยังการเลือกสว และก็ถูกพูดถึงว่าถูกครอบงำโดยพรรคการเมืองหรือไม่มีปมหัวมีเส้นงงเส้นเนียนอะไรต่างๆหรือเปล่านั่นเป็นปมหลักสำคัญโดยมี เจ๊รวยนะครับหรือว่าคุณสุขสำรวยเนี่ยดาหน้าออกมาคุณสุขสำรวยเป็นสสภูมิใจไทย นะครับออกมาต่อสู้เรื่องนี้แล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าฟ้อง คุณกุสุมาราวดี แล้วก็เดินหน้าในการปกป้องพรรคภูมิใจไทยศึกนี้ศึกหนึ่งนะครับนั่นยังไม่รวมที่คุณอนุทินพูดว่าก็คงจะต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของพรรคด้วย จุดนี้น่าสนใจว่าในห่วงเวลาสักสัปดาห์2สัปดาห์นี้เนี่ย รายชื่อที่ปรากฏโดยกกต.นะครับล็อตแรก55คนล็อต2 10คนและดูเหมือนจะมีล็อตที่3อยู่ด้วยเนี่ย มันจะมีความใกล้ชิดไปยังพรรคการเมือง มากขึ้นมากน้อยขนาดไหน เป็นจุดที่คุณอนุทินจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือไม่ ผมกำลังหมายถึงสถานภาพสถานะของพรรคร่วมรัฐบาลระหว่างพรรคอันดับหนึ่งคือพรรคเพื่อไทย และก็พรรคอันดับสองคือพรรคภูมิใจที่มีประเด็นกันมาตลอดนะครับสุดท้ายอาจจะต้องยอมพูดคุยกันแล้วตกลงที่จะแลกเปลี่ยนกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่า นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่ น่าขบคิดและการตัดสินใจอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย และคุณอนุทินและรวมถึงคุณเนวินชิดชอบด้วยเช่นเดียวกันด้วย แต่ก่อนจะไปอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปเห็นภาพเนี่ยท่านผู้ชมเห็นด้านผมเลยครับผมสังเกตเห็นมาหลายทีว่า เข็มที่อยู่บนบริเวณสูทที่คุณอนุทินมักจะใส่ไปตลอดและติดอยู่ที่ด้านบริเวณหน้าอกตลอดเนี่ยนะครับ เข็มนี้เนี่ยครับเมื่อสืบค้นนัยยะความสัมพันธ์และความหมายจะพบว่าเป็นเหรียญ อาจจะเรียกภาษาปกติว่าเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมในหลวงรัชกาลที่10นะครับบางรุ่น ระบุเป็นการเฉพาะว่าเป็นเหรียญพระราชทาน จะไม่ได้มีการพระราชทานเป็นการทั่วไปนะครับหรือให้แก่บุคคลทั่วไปแต่เป็นเหรียญพระราชทานคล้ายเป็นของที่ระลึก ที่พระองค์พระราชทานให้กับบุคคลที่เป็นข้าราชบริพารบุคคลที่ใกล้ชิดบุคคลที่ถวายงานใกล้เบื้องพระยุคลบาทนะครับเป็นเหรียญแห่งเกียรติยศนะครับแล้วก็คุณอนุทินเนี่ยติดไว้ที่หน้าอกด้านซ้ายอยู่ตลอดเวลานี่คือนัยยะความสำคัญและความหมายนะครับ ท่านผู้ชมขณะเดียวกันถ้าจะไปดูอีกสัก 2-3 ปัจจัยเนี่ยที่จะนำไปสู่การตัดสินใจและจุดวัดใจของคุณอนุทินเนี่ยนะครับ นับจากนี้เนี่ยก็ว่ากันว่านอกเหนือจากการจับตาดูล็อตต่อไปของบรรดาสวซึ่งใกล้ชิดพรรคการเมืองเข้ามาเรื่อยๆก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์กันว่าจะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่หรือกระทั่งการโหวตคว่ำร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 69 แต่ประกาศชัดไปแล้วนะครับว่าเดินหน้าต่อไปแน่ๆโหวตครบทั้งพรรคไม่มีบิดพริ้วเพราะงบประมาณกระทรวงมหาดไทยก็สำคัญหลายแสนล้านบาทก็ว่ากันไป นะครับแต่ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ล็อตต่อไปของสวที่จะถูกออกหมายเรียกจริงๆนะครับแต่จุดหนึ่งที่น่าจะเป็นจุดชี้วัด และเฝ้ารอคนทั่วประเทศเฝ้ารอว่าจะออกหูออกก้อยก็คือร่างพรบ Entertainment Complex และมีกาสิโนอยู่ในนั้นไม่เกิน 10% จำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มีการถกเถียงกันไปและมีประโยควรรคทองเด็ดของคุณชัยชนกชิดชอบลูกชายของคุณเนวินและคุณกรุณาชิดชอบ ลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าผมลูกชายคุณเนวิน และคุณกรุณา จะไม่เอากาสิโนเด็ดขาด ท่านผู้ชมย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก่อนที่รัฐบาลจะถอยไปชั่วครู่ชั่วคราวเพื่อไปทำประชาพิจารณ์ไปสอบถามเราเรื่องประชาชนเนี่ย คุณอนุทินเคยพูดเอาไว้นะครับไม่นานมานี้นะครับ แล้วก็บอกต่อพับลิกกับสาธารณะเสนอเรื่องของการทำประชามติ นี่ครับคุณอนุทินบอกว่าก็ถ้าบอกว่ามีคนเห็นด้วยแล้วมีคนไม่เห็นด้วย การหาจุดร่วมตรงกลางนี่แหละ ทางออกสำคัญคือการทำประชามติ สุดท้ายจะได้ทำประชามติหรือไม่ นะครับและภูมิใจไทยจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหน ตัวร่างพรบ Entertainment Complex ที่มีกาสิโนจะเป็นจุดชี้วัดสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล2ขั้ว2ค่าย พรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยนี่คือจุดชี้วัดวัดใจอนุทินชาญวีรกูลครับ